ทรงแน่พระทัยว่าไม่อาจตรัสรู้เพราะการทำทุกรกิริยา สารีบุตร ด้วยอริยา เครื่องออกไปจากข้าศึก แม้ชนิดนั้น ด้วยปฏิปทาชนิดนั้น ด้วยทุกรกิริยาชนิดนั้น เราไม่ได้บรรลุแล้วซึ่งอรมริยญาณทัศนวิเศษที่ยิ่งไปกว่าธรรมดาแห่งมนุษย์เลย ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเพราะเหตุว่าไม่มีการเข้าถึงทับซึ่งอริยปัญญา อันเป็นอริยปัญญาที่ถึงทับแล้วจักเป็นนิยานิกธรรมอันประเสริฐ นำผู้ปฏิบัติตามนั้นให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบนั้นเทียว ทรงกลับพระทัยฉันอาหารหยาบ ราชกุมาร ความคิดอันนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ในอดีตกาลอันยาวยืดก็ดี ในอนาคตกาลอันยาวยืดก็ดี แม้ในปัจจุบันนี้ก็ดี สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใด ที่ได้เสวยทุกขเวทนากล้าแข็งเผ็ดร้อน อันเกิดจากการทำความเพียรอย่างสูงสุด ก็เท่าที่เราได้เสวยอยู่นี้ ไม่ยิ่งไปกว่านี้ได้ ก็แต่ว่าเราหาอาจบรรลุธรรมอันยิ่งกว่าธรรมของมนุษย์ หรืออรมริยญาณทัศนวิเศษ ด้วยทุกรกิริยาอันกล้าแข็งแสบเผ็ดนี้ไม่ชรอยหนทางแห่งการตรัสรู้จักพึงมีโดยประการอื่น ราชกุมาร ความระลึกอันนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ก็เรายังจำได้อยู่เมื่องานแรกนาแห่งบิดา เรานั่งณร่มไม้หว้า มีเงาเย็นสนิท มีใจสงัดแล้วจากกาม และอกุศลธรรมทั้งหลาย บรรลุปฐมฌาน มีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ ชรอยนั้นจักเป็นหนทางการตรัสรู้บ้าง ดังนี้ ราชกุมาร วิญญาณอันแล่นไปตามความระลึกได้มีแล้วแก่เราว่า นี่แล หนทางแห่งการตรัสรู้ ดังนี้ ราชกุมาร ความสงสัยอันนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เราควรจะกลัวความสุขชนิดที่เว้นจากกามและอกุศลธรรมหรือไม่หนอ ราชกุมาร ความแน่ใจอันนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เราไม่ควรกลัวต่อสุขอันเว้นจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย ราชกุมาร ความคิดได้มีแก่เราสืบไปว่า ก็ความสุขชนิดนั้น คนที่มีร่างกายหิวโหยเกินกว่าเช่นนี้ จะบรรลุได้โดยง่ายไม่ได้เลย ถ้าไฉนเราพึงกลืนกินอาหารหยาบ คือข้าวสุกและขนมสดเถิด ราชกุมาร เราได้กลืนกินอาหารหยาบคือข้าวสุกและขนมสดแล้ว ปัญจวัคคีย์หลีกไป ราชกุมาร เรานั้นได้กลืนกินอาหารหยาบคือข้าวสุกและขนมสดแล้ว ราชกุมาร ก็ครั้นนั้นมีภิกษุผู้เป็นพวกกันห้ารูป ปัญจวัคคีย์เป็นผู้คอยบำรุงเราด้วยหวังอยู่ว่า พระสมณโคดมได้บรรลุธรรมใดจักบอกธรรมนั้นแก่เราทั้งหลาย ราชกุมาร ครั้นตถาคตกลืนกินอาหารหยาบคือข้าวสุกและขนมสดแล้ว ภิกษุผู้เป็นพวกกันห้ารูปนั้น พากันหน่ายในเราหลีกไปเสีย ด้วยคิดว่าพระสมณโคดมเป็นคนมักมาก คลายความเพียรเวียนมาเป็นคนมักมากเสียแล้ว ดังนี้ ความฝันครั้งสำคัญก่อนตรัสรู้ ภิกษุทั้งหลาย ความฝันครั้งสำคัญ มหาสุบินห้าอย่าง ได้ปรากฏแก่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งเมื่อก่อนแต่การตรัสรู้ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ห้าอย่างคืออะไรบ้างเล่า คือ มหาปฐพีนี้เป็นที่นอนอันใหญ่ของตถาคต จอมเขาหิมวันเป็นหมอน มือข้างซ้ายพาดลงที่สมุทรด้านตะวันออก มือข้างขวาพาดลงที่สมุทรด้านตะวันตก เท้าทั้งสองหย่อนลงที่สมุทรด้านทักษิณ ภิกษุทั้งหลาย นี่เป็นมหาสุบินข้อที่หนึ่ง ได้มีแก่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งเมื่อก่อนแต่การตรัสรู้ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ข้ออื่นอีก หญ้าคา งอกขึ้นจากสะดือ ขึ้นไปสูงจดฟ้า ภิกษุทั้งหลาย นี่เป็นมหาสุบินข้อที่สอง ได้มีแล้วแก่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งเมื่อก่อนแต่การตรัสรู้ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ความเห็นผู้แปล คำว่าหญ้าคา ในภาษาบาลีใช้ศัพท์ว่า ติริยานามะ ตินชาติ แปลว่าหญ้าแพรกก็เคยแปลกันแล้ว ความเห็นผู้แปล ข้ออื่นอีก หนอนทั้งหลาย มีสีขาว หัวดำ คลานขึ้นมาตามเท้า จนถึงเข่า ภิกษุทั้งหลาย นี่เป็นมหาสุบิน ข้อที่สาม ได้มีแล้วแก่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อครั้งก่อนแต่การตรัสรู้ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ข้ออื่นอีก นกทั้งหลาย สี่จำพวก มีสีต่างๆกัน มาแล้วจากทิศทั้งสี่ หมอบลงที่ใกล้เท้าแล้ว กลายเป็นสีขาวหมด ภิกษุทั้งหลาย นี่เป็นมหาสุบินข้อที่สี่ ได้มีแล้วแก่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ข้ออื่นอีก ตถาคตได้เดินไปบนอุจจาระกองใหญ่เหมือนภูเขา อุจจาระมิได้เปื้อนเลย ภิกษุทั้งหลาย นี่เป็นมหาสุบินข้อที่ห้าได้มีแล้วแก่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ภิกษุทั้งหลาย ข้อว่ามหาปฐพีนี้เป็นที่นอนอันใหญ่ของตถาคต จอมเขาหิมวันเป็นหมอน มือข้างซ้ายพาดลงสมุทรด้านตะวันออก มือข้างขวาพาดลงสมุทรด้านตะวันตก เท้าทั้งสองหย่อนลงในสมุทรด้านทักษิณนั้น เป็นมหาสุบินข้อที่หนึ่ง เพื่อให้รู้ข้อที่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ข้อว่าหญ้าคางอกจากสะดือขึ้นไปสูงจดฟ้า เป็นมหาสุบินข้อที่สอง เพื่อให้รู้ข้อที่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะซึ่งอริยอัฏฐังคิกมรรคแล้วประกาศเพียงไรแก่มนุษย์และเทวดา ข้อว่าหนอนทั้งหลายมีสีขาวหัวดำคลานขึ้นมาตามเท้าจนถึงเข่านั้น เป็นมหาสุบินข้อที่สามเพื่อให้รู้ข้อที่คฤหัสถ์ผู้นุ่งขาวเป็นอันมาก ถึงตถาคตเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต ข้อว่านกสี่จำพวกมีสีต่างๆกัน มาจากทิศทั้งสี่หมอบลงที่เท้าแล้วกลายเป็นสีขาวหมดนั้น เป็นมหาสุบินข้อที่สี่เพื่อให้รู้ข้อที่วรรณะสี่จำพวกเหล่านี้ คือ กษัตริย์ พราหมณ์ เวท สูตร ได้ออกจากเรือนมาบวชในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว อย่างไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน ย่อมทำให้แจ้งซึ่งวิมุตติอันไม่มีอื่นไปยิ่งกว่าได้ ข้อว่าตถาคตเดินไปบนกองอุจจาระใหญ่ เหมือนภูเขา อุจจาระไม่เปื้อนเลยนั้น เป็นมหาสุบินข้อที่ห้า เพื่อให้รู้ข้อที่ตถาคตเป็นผู้มีลาภในบริขาร คือ จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานะปัจจยเภสัชทั้งหลาย แต่ตถาคตไม่ติดจม ไม่หมกใจในลาภนั้น เมื่อบริโภคก็บริโภคด้วยความเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องออกไปพ้นจากทุกข์ได้
ทรงทำลายความขลาดก่อนตรัสรู้ ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้ เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ มีความรู้สึกว่า เสนาสนะอันสงัด คือป่าและป่าเปลี่ยว เป็นเสนาสนะยากที่จะเสพได้ ความสงัดยากที่จะทำได้ ยากที่จะยินดีในการอยู่ผู้เดียว ป่าทั้งหลายเป็นประหนึ่งว่านำไปเสียแล้วซึ่งใจแห่งภิกษุผู้ยังไม่ได้สมาธิ พราหมณ์ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใด มีกรรมทางกายไม่บริสุทธิ์ เสพเสนาสนะสงัด คือป่าและป่าเปลี่ยวอยู่ เพราะโทษคือกรรมทางกายอันไม่บริสุทธิ์ของตนแล สมณพราหมณ์ผู้เจริญเหล่านั้น ย่อมเรียกร้องมาซึ่งความขลาดและความกลัวอย่างอกุศล ส่วนเราเองหาได้เป็นผู้มีกรรมทางกายอันไม่บริสุทธิ์ แล้วเสพเสนาสนะสงัด คือป่าและป่าเปลี่ยวไม่ เราเป็นผู้มีกรรมทางกายอันบริสุทธิ์ ในบรรดาพระอริยเจ้าทั้งหลาย ผู้มีกรรมทางกายอันบริสุทธิ์ และเสพเสนาสนะอันสงัด คือป่าและป่าเปลี่ยว เราเป็นอริยเจ้าองค์หนึ่งในพระอริยเจ้าเหล่านั้น พราหมณ์ เรามองเห็นความเป็นผู้มีกรรมทางกายอันบริสุทธิ์ในตนอยู่ จึงถึงความมีขนอันตกสนิทแล้ว ไม่ขนพองอยู่ในป่าได้ พราหมณ์ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใด มีวจีกรรมไม่บริสุทธิ์ มีมโนกรรมไม่บริสุทธิ์ มีอาชีวะไม่บริสุทธิ์ มีอภิชฌามาก มีความกำหนัดแก่กล้าในกามทั้งหลาย มีจิตพยาบาท มีดำริชั่วในใจ มีถีนมิทธะกลุ่มรุมจิต มีจิตฟุ้งขึ้นไม่สงบ มีความระแวง มีความสงสัย เป็นผู้ยกตนข่มท่าน เป็นผู้มักหวาดเสียว มีชาติแห่งคนขลาด มีความปรารถนาเต็มที่ในลาภสักการะและสรรเสริญ เป็นคนเกียจคร้าน มีความเพียรเลวทราม เป็นผู้ละสติปราศจากสัมปชัญญะ มีจิตไม่ตั้งมั่น มีจิตหมุนไปผิด มีปัญญาเสื่อมทราม เป็นคนพูดบ้าน้ำลาย อย่างหนึ่งอย่างหนึ่ง เสพเสนาสนะสงัด คือป่าและป่าเปลี่ยวอยู่ เพราะโทษอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งนั้นของตนแล สมณพราหมณ์ผู้เจริญเหล่านั้น ย่อมเรียกร้องมาซึ่งความขลาด และความกลัวอย่างอกุศล ส่วนเราเองหาได้เป็นผู้ประกอบด้วยโทษนั้นๆ อย่างใดอย่างหนึ่ง มีวจีกรรมไม่บริสุทธิ์ เป็นต้นไม่ เราเป็นผู้มีวจีกรรมบริสุทธิ์ และปราศจากโทษเหล่านั้นทุกอย่าง ในบรรดาพระอริยเจ้าทั้งหลายผู้มีวจีกรรมอันบริสุทธิ์ เป็นต้น และเสพเสนาสนะสงัด คือป่าและป่าเปลี่ยว เราเป็นอริยเจ้าองค์หนึ่ง ในพระอริยเจ้าเหล่านั้น พราหมณ์ เรามองเห็นความเป็นผู้มีวจีกรรมอันบริสุทธิ์ เป็นต้น ในตนอยู่จึงถือความเป็นผู้มีขนตกสนิทแล้ว แลอยู่ในป่าได้ พราหมณ์ ความตกลงใจอันนี้ได้มีแก่เราว่า ถ้ากระไรในราตรีอันกำหนดได้แล้วว่า เป็นวัน 14 15 และ 8 ค่ำแห่งปักษ์ สวนอันถือกันว่าศักดิ์สิทธิ์ ป่าอันถือกันว่าศักดิ์สิทธิ์ ต้นไม้อันถือกันว่าศักดิ์สิทธิ์ เหล่าใดเป็นที่น่าพึงกลัว เป็นที่ชูชันแห่งลมชาติ เราพึงอยู่ในเสนาสนะเช่นนั้นเถิด บางทีเราอาจเห็นตัวความขลาดและความกลัวได้ พราหมณ์ เราได้อยู่ในเสนาสนะเช่นนั้น ในวันอันกำหนดนั้นแล้ว พราหมณ์ เมื่อเราอยู่ในเสนาสนะเช่นนั้น สัตว์ป่าแอบเข้ามา หรือว่านกยูงทำกิ่งไม้แห้งตกลงมา หรือว่าลมพัดหยากเยื่อใบไม้ให้ตกลงมา ความตกใจกลัวได้เกิดขึ้นแก่เราว่า นั่นความกลัวและความขลาดมาหาเราเป็นแน่ ความคิดค้นได้มีแก่เราว่า ทำไมหนอเราจึงเป็นผู้พะวงแต่ในความหวาดกลัว ถ้าอย่างไรเราจะหักห้ามความขลาดกลัวนั้นๆเสีย โดยอิริยาบถที่ความขลาดกลัวนั้นๆมาสู่เรา พราหมณ์ เมื่อเราจงกรมอยู่ ความกลัวเกิดมีมา เราก็ยืนจงกรมแก้ความขลาดนั้น ตลอดเวลานั้น เราไม่ยืน ไม่นั่ง ไม่นอน เมื่อเรายืนอยู่ ความกลัวเกิดมีมา เราก็ขืนยืนแก้ความขลาดนั้น ตลอดเวลานั้น เราไม่จงกรม ไม่นั่ง ไม่นอน เมื่อเรานั่งอยู่ ความกลัวเกิดมีมา เราก็ขืนนั่งแก้ความขลาดนั้น ตลอดเวลานั้น เราไม่จงกรม ไม่ยืน ไม่นอน พราหมณ์ เมื่อเรานอนอยู่ ความขลาดเกิดมีมา เราก็ขืนนอนแก้ความขลาดนั้น ตลอดเวลานั้น เราไม่จงกรม ไม่ยืน ไม่นั่งเลย